น้องยิ้มเสิร์ฟ11-10นะคะ เกี่ยวได้นะคะเกี่ยวได้ไม่พ้น ยิ้มเสิร์ฟ เสิร์ฟดี แต้มนี้จะเป็นแต้มหรือเปล่า เป็นแต้มนะคะน้องยิ้มทำแต้ม16-15น้องยิ้มเสิร์ฟ น้องยิ้มนำอยู่2แต้มนะคะ เสิร์ฟไม่เข้า น้องยิ้มเสิร์ฟ เสิร์ฟดีแต่รับได้ เตะดีมาก18-19นะคะ รับได้สวยชงดีเตะ เกี่ยวได้นะคะ รับได้ ยังเรียนหนังสือกันอยู่เลยแต่เก่งมาก รับดี
แก้แก้แก้ยิ้มแก้
น้องเสิร์ฟออกไปนะคะฝั่งน้องยิ้มชนะไป21 ต่อ